อ๋อ
เตรียมกันนะนะมีเตรียมกัน
แม่กำลังจะบอกว่า
แต่ว่าพูดไปก่อน
เดี๋ยวพี่
แม่กำลังจะบอกว่า
ครับ
ระหว่างยายอ่ะ
แม่อยู่ในบ้านนี่เป็นร่มโพล่ม
ครับ
ยายยายรองอ่ะ
ไทรให้ลูกยิ่งกว่าพระพุทธรูป
พระพุทธรูป
กับพุทธเออ
โอ้แม่น
อันอันนั้นอ่ะได้
มันยิ่งใหญ่กว่านั้น
พระเครื่องพระเครื่องพระเครื่อง
อันนี้ได้พระเครื่องมา
เดี๋ยวนะออกตัวก่อนนะคะ
เออ เออ แล้วหนูได้พระพุทธรูปอ่ะอ่าแม่ออฟเอาส้มตำมาแล้วแม่ หนูกำลังจะชิงตัวศิลปิน
แม่ออฟยัง
เออ
แม่แม่
พระพุทธรูปกระยามาแต่มือเปล่าไม่ต้องเลย
ฮะ
เอ้า
เหรอ
แม่แม่ออฟ
บอแม่ หนูอะ
แม่ออฟก็
เดี๋ยว
แม่ออฟก็เล็งอยู่
ไม่
เรื่องอะไร
หนูว่ามาแต่ใจล้วนๆ
กำลัง กำลังเซ็นเข้าค่ายกำลังเซ็นเข้าค่ายอยู่ตอนนี้
แม่กำลังกำลังจีบเซ็นเข้าค่ายกันอยู่กำลังแย่งชิงกับยายรองอยู่ว่าจะไปทางไหน
เราเอาสัญญาเรามา
ไม่
มาสร้างรายได้แบ่งเข้าบริษัท
เดี๋ยว ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวยายลองฟังหนูก่อน
โอ๊ย จะเซ็นแล้ว
ยายลองอ่ะ
แม่เขาบอก
เออสายกินหนูอะหนูว่าสายฮาสายเพลง
ครับผม สายฮา ครับผม
ทุกสาย
ครับ
บ้านก็มีอยู่
บ้านก็มีอยู่
ข้าวก็มีกิน
ข้าวก็มีกิน
กับข้าวก็ระดับโรงแรมเออ
โอเค
ถามเมียเขาก่อน
ฮะ ฮะเดี๋ยวตายฮะเดี๋ยวเมียอยู่ไหนโอ้เมียอยู่นั่นตายห่าแล้วทำไงกันล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวฮะเดี๋ยวทำไงล่ะ ไปชวนผัวสวัสดีค่ะ ไปชวนผัวเขามาอยู่บ้าน บอสทำไงล่ะ
ชวนผัวเขาไปอยู่บ้านนี่ไม่ปรึกษาเมียเขาสักคำ
เออไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเมียมันไปด้วยเอาเมียมันไปด้วย
ฮะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เมียมันด้วยเลยละกัน
เราเลี้ยงได้
มาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไม่ต้องห่วงเพราะว่า
ฮะ
มีของกลางอยู่ในมือ
เดี๋ยวหนูจะ
จำนวนด้วยหลักฐานจำนวนด้วยหลักฐาน
จำนำได้หลักฐานยาย
มีหลักฐานด้วย
อ้าวหนูจะบอกให้ยายฟังนะเอาพี่ เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูแนว เออยายยายยายอย่าแกล้งไม่ได้ยินก่อนนะเดี๋ยว
อะไร
อย่าเพิ่งได้ยินอะไรนะเดี๋ยวหนูจะพูดให้เขาฟังก่อน ที่บ้านนะ
ครับ
มีกับข้าวระดับโรงแรม
หนึ่งแล้ว
เออ มีเออมีที่นอนอุ่นๆ
มีที่นอนอุ่นๆนะ
เออ มีเครื่องเสียงครบชุด
มีเครื่องเสียงครบชุด
เออ นะ มีความฮาอยู่ในตัว
โอ้โห พร้อมเลย
ไปไหม
ก็
เดี๋ยวจะได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้หัวหน้าวง ให้ให้ให้ฝั่งนี้ขายของให้เสร็จก่อน
เดี๋ยว
ฟังข้อเสนอฝั่งนี้
เดี๋ยวยังยังยังเดี๋ยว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 
เอาเอาตามสบายห้ามกวน
ไปรถ
ไปลูกเดี๋ยว
มาไปรถ
เป็นตอยหลี
ค่อยว่าก่อน
เออให้ว่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตัวนี้อย่างเป็นตอแน่
มีอะไรไปตอบวะ
เอาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จระเข้มีอะไรก็มาพัดให้มันกินเลย
เดี๋ยว เราเรารับเดี๋ยว
ๆหูตลกยังต้องมาลด
เรารับเลี้ยงเมียและลูกด้วยเอาเออเอา
โอ้
เดี๋ยวดิวนี้ดิวนี้
เอาให้จบก่อน
เอาจบแล้ว เดี๋ยวจบแล้ว
ทำไมเรารู้สึกว่าเราแบบมาอยู่ตรงกลาง
อะ บอ
เดี๋ยวนะไม่บอกหนูจะบอกไว้ก่อนเข้าฟังไหนก็ได้แต่ว่าเซ็นสัญญารายได้หารครึ่งหนึ่งเข้าบริษัท
บอสเดี๋ยว ลูกน้องใคร
ไม่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะลุงฮะ
ที่ ที่อันน้องนัดพูดมานะไม่มีสักอย่าง เพราะเราอยู่อีสานไม่มีเลย
เออ
อ่า
ฮะ
เออ เพราะว่ายายนี่มีมืออยู่สิบนิ้ว
ราคาคุยล้วนๆ
เออ
ทำเอาเอง
เออ
อ่า
อืม
เออ
อ่าเขาก็ FC ก็ต้องสงสารอยู่ตรงนี้เราเป็นจิตใจที่บริสุทธิ์บ่มีหรอกพัตตาคารแบบนั้นนะโดโดเลย
เดอเดอเดอ
เอาเองถ้าถ้าเขารักเราอ่ะ
ใช้อะไรทำใช้อะไร
กินอะไรเขาก็อยู่
เอ
แต่ถ้าเขาไม่รัก
อ
ต่อให้ผัดจระเข้ผัดตะคารหูฉลามนี่เขาก็บอยู่
บอจีหลีบอยาย ยาย ยาย เดี๋ยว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 ยายฟัง
มีกองเชียร์
และยายจะกินผัดผักอีกไหม
ฮะ
กินผัดผัก
ผัดผักผัดเอาเองก็ได้
อ้าจริงปะ
นี่พี่มือนุ่นตำบักหุงก็เป็น
เฮ้ย
เออ
ถ่ายทอดแล้วถ่าย
นี่ผัดผักก็เป็น
อ่า
เอ้ยเดี๋ยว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 หนูจะไปบอกลูกชายยายนะ
อืมสุดยอด
เอาเอา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไร
เอาเป็นว่ารวมกันทั้งหมดเลยครับ ทุกคณะเลยรวมเป็นคณะเดียว
ไม่อันนั้นสามฉลึง
โอ้
ไม่ได้เกี่ยวเลย
เออ เออ
เอา
อันนี้จำลองบันเทิงศิลป์
อ๋อ
อ่า
ชื่อมันชื่อช่องชื่ออะไรมันก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อ่าอ่า
ไม่เหมือนกัน
แล้วชื่อคณะก็ไม่เหมือนกันแล้ว
อ๋อซื้อสอง เดี๋ยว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 
เออ
อ๋อบอ
สามสลึงวะ
เดี๋ยว ยายฟัง
นั่นน่ะ
มันไม่เกี่ยวกับพักมัน
สามสลึงยังบ่ถึงบาท
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาบ่เต็มบาทอีกวันนี้
เราต้องยอมแพ้
แล้วแผลไหม
บอสบอสบอสช่วยหนูหน่อย เราต้องยอมแพ้เพราะเรามาอยู่ในดงเขา เราไม่มีพวกเราสักคนหนึ่งเลยเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ฮะ
พี่พี่นัทว่าบ่ทันพี่นัท
พี่นัทกลับไปเรียกพวกมาก่อน
เออ
ว่าบ่ทัน
ไม่ไม่พี่นัท
ว่าว่าทันฮะ
กลับไปเรียกพวกมาก่อนค่อยมาใหม่
บอสไม่มีใครอยู่บ้านเลยตอนเนี้ย
อ้าว
อุ้ยน่าสงสารเนาะ รู้ว่าอยู่ในนี้มันดงป่าดงดิบเจ้าก็ยังเข้ามา
โอ้ยไม่ได้ ยายเข้าใจคำว่า อยากได้ลูกเสือไหมต้องเข้าถ้ำเสือ
โอ้ยมันไม่ได้ดอกลูกเสือนะลูกเสือนะเขาเอายัดไปให้มันกินนมหมดแล้ว
โอ้ยคักหลาย แม่ พ่อช่วยแน่นอนนอนนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอนกำลังมือไม่จังมากเลย
ฮะ กำลัง
บอกแล้วว่าถอยกำลัง
มาผู้เดียวมาได้ถอน
ต้องถอยกำลัง
ถอยกำลังกลับบ้านก่อนบ่ไหวบ่ไหว
ว่าวกับบ่ทันนะพี่
ว้าวบ่บ่ทันอู้ยอยู่หลายคนพอด
เดี๋ยวมือแรงจะไปตัดว่าเจ้าแน่ขนาดนั้น
พี่พี่นัท
โอ้ฮะ
เบียร์ไปใส่
ก็ไปไปจดข้อเสนอใหม่มาก่อนพี่
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวเราต้อง list เลยเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง
ร่าง ร่างสัญญามาเลยแล้วก็มาไม่ต่ำกว่าห้าคน
มือแรกเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องมาคุยคำแจ็ค
เออ
มือแรงอ่ะพี่เอายายรองไปคุยข้างบ้านเลย
โอ้
อ่า
เออใช่
เบียร์สด
หก
ฮะ
มาที่พิษ มาที่พิษเข้มข้นสดมือแรง
เข้มข้น นะ
โอ้ย ที่บ้านไม่เคยขาดถามยาย
เบียร์ชนนะบ่
แมน
เบียร์อะไร
กาแฟไฟ
โอ้ย
เอ้ย
แม่
ไม่ใช่
แม่
เจ้าจะวะ
แม่
ช่องตัวเอง
ไม่ใช่
เออ
โทษโทษไม่ใช่เบียร์ค่ะ
เอาไอ้จังหวะ เพี้ยน
เป็นไง เป็นไง
โอ้ยเนาะ
คิดอยากจะมาอยู่นี่ไหม
ชามาดิพิษค่ะ
เออ
เออ
เนี่ย
แต่ว่าชามาดิพิษมัน
สูตรเข้มข้นสูตรเข้มข้น
ก็ได้ออกอันนั้นก็ขอโทษเด้อ
ไม่ไม่ยังไม่เข้าใจกับคำเมื่อวานนี่เหรอ
นี่ยัง
ฮะ สีเขียวกับสีแดงอ่ะเข้าใจไหมว่าบอส
อ่า
เมื่อกี้นี่แม่รู้ไหมว่าแม่ขอโทษใคร
เข้าข้างใครเนอะ
แม่ขอโทษ AI นั่นน่ะ
เออ
ก็ไม่เป็นไรแล้วเขาบอกหูจัก
ต้อง อธิษฐานถึงหลวงพ่อ AI บอกว่า
เออ
ว่า
ลูกลูกช้างผิดไปแล้ว พูดผิดไปแล้วเมื่อ
เออ
ไม่เอาอะ
กี้นี้
เออ ยังไงก็แดง
เราซื้อซามาดิพิษแล้วก็ลีอาดีกว่า
เอ้ยโยงก็หาเลยได้ เอาเอา
นะ
อาคำมอด
รู้จักดอก
เอาเอาลิ้นแล้ว
เขากำลังเผลอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คำมอด
เดี๋ยวเรา เฮ้ยคำมอดบอหนูตั้งชื่อให้ใหม่
โอ้โอ้คำมอดดิ
เหมือน เหมือนคำมอดจริง ๆ ใหญ่
ใคร
นี่ <laughs> เหมือนคำมอด
มันเต้นได้ตั้งแต่แข้งจนขาจนไหลเด้อ
เออแมน
นั่งอยู่ก็ยังเต้นได้นะพี่นัท
ขอท่าเนี่ย ขอท่าท่าไหนไหน
พี่นัทนั่งอยู่ก็ยังเต้น
อัน
มันมัน
ได้นะ
อ๋อมันยังไม่ได้ feel ยาย
ใช่ใช่พี่มันไม่ได้ไม่ค่อยได้
ยายต้องฮะ
feel เท่าไหร่ครับ
อ๋อมันยังไม่ได้ feel โอ้ยพี่ไปหามาจากไหนอย่างเงี้ย
เขายังไม่ได้กินชามาดิพิษไปชงให้หน่อยส่งให้เดี๋ยวนี้
ฮะ ยาย แน่จริงไปที่บ้าน บ้านเราไม่มี
นี่
แล้วทำไม
พร้อม
การรับส่ง
ต้องไปที่
พร้อม
ฮะ
บ้าน
ฮะ
อยู่คนเดียว ไม่เอาไม่ไป
บอพี่เพชรอยู่ ดีเดย์อยู่เขาทำงานกันอยู่
โอ้
โอ้โห
อยากคนส่งมา
เออ
โจ
ไหน
สุดยอดชามาดิพิษกินก่อนเด้อ
ยาย เดี๋ยว ยาย อะไรในแก้วอ่ะ
ชามาดิพิษ
นะ
แม่
นี่
ยายอ้ออ้อชามาดิพีทรุ่นนี้มีฟองด้วยเหรอ
ไม่มีมี
สูตรใหม่
มีสูตรอะไร
สูตรเข้มข้นอ่ะ
เขาเขย่าไง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาต้องเช็คนิดนึงเช็คเช็ค
กลับ บัส หนูกลับบ้านเถอะ หนูสู้เขาไม่ได้แล้ววันเนี้ย
นัดกลับไปเอาพวกมาก่อน
จะโดนมันจะสู้ไม่ได้
เออพวกไม่มี ฮะ
อื้อหือ
พี่นัทกลับไปตั้งเวทีรอเลย
พวกมัน
เนี่ย
เดี๋ยวหนู
ไปไปไปตั้งเวทีเลย
ตั้งไว้ทีละโอ้ยตอนนี้ไม่ได้มันร้อน โอเค
ไป อันนี้เราเก็บ
เอออ่ะอ่ะอ่ะขอบคุณนะครับบอสอ่ะขอบคุณพี่ค่ะเออพี่อะไรนะ
ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับกับแจ็คชาแนลนะครับครับผมขอบคุณหลาย
คำแจ็ค Channel นะครับขอบคุณครับ
ๆ คร
สันุกสนานเนาะไม่มีอะไรเนาะครับ
บ ครับผม ครับผม